สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับรายการใครๆก็ทำได้
โอเคค่ะทุกคนเรามาดูที่ Product ตัวแรกของเรากันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ลูกแก้วจักรพรรดิรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่เรามีทั้งหมดสามไซส์ไซส์ห้าสิบคือไซส์เล็กสุดไซส์แปดสิบไซส์กลางและไซส์หนึ่งร้อยมิลลิเมตรก็คือ
ใหญ่สุด
ไซส์ใหญ่สุดเรามีทั้งหมดสองแบบก็คือแบบฐานมีไฟ แอล อี ดี กับฐานไม่มีไฟ แอล อี ดี ซึ่งราคาเท่ากันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะราคาเท่ากันนะคะ
ถูกต้องค่ะทุกคนสามารถเลือกได้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์ของ
โอเคค่ะ
CHENYAA เป็นยังไงโอเคอันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี
ร้อยหนึ่ง
ไซส์หนึ่งร้อยมิลลิเมตรก็คือหนึ่งร้อยมิลลิเมตรเปิดมาปั๊บก็จะเจอโฟมเอาโฟมออกก่อนวิธีการก็คือ ดันลูกแก้วขึ้นมาเอามือนี้กดฐานไว้เอามือดันลูกแก้วขึ้นมาอย่างนี้ชุบนี้ แล้วก็ดันฐานขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็หยิบฐานขึ้นมา เพราะมันจะปลอดภัยแล้วก็ balance กว่าแล้วก็เราจะโฮทั้งลูกแก้วได้ก็คือหยิบฐานขึ้นมาอย่างนี้เลย ปึ๊บนี่ นี่ก็จะเป็น ลูกแก้ว ก็คือไซส์ก็กำลังดีไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากสำหรับลูกแก้ว แอล อี ดี ไม่ต้องกลัวว่าลูกแก้วจะหล่นก็คือฐานจะติดกับลูกแก้วเลยก็คือไม่สามารถถอดฐานออกได้วิธีการเปิดปิด
อืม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 
ไฟของลูกแก้วให้ดูที่ฐานจะมีแท่นเหล็กๆยื่นๆออกมาแบบนี้นะทุกคนก็คือให้ดึงกระดาษก่อนเดี๋ยวคลายนิดนึงคลายนิดนึงคลายนิดนึงก่อนโอเคเพื่อที่จะได้ดึงออกมาได้นี่ถ้าจะเปิดไฟก็คือดึงกระดาษอันนี้ออกก่อนวิธีการเปิดก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาไปด้านนี้หมุนจนเห็นไฟออกมานี่พอเราเปิดปุ๊บไฟก็จะติดนี่เราก็สามารถตั้ง นี่ก็จะกลายเป็นหลวงปู่มีไฟได้ หลากสีนี่คือวิธีการเปิดไฟของลูกแก้วส่วนวิธีการปิด
ค่ะ
ก็ง่ายมากหมุนเปิดหมุนขวาใช่ไหมหมุนปิดก็คือหมุนซ้ายหมุนคลายออกมานิดเดียวแค่นี้เองปิดเลยเปิดหมุนจึ๊กเดียวหมุนปิดหมุนคลายแค่นี้ชุบ ปิดแล้วแต่ถ้าทุกคนไม่ใช้ไฟเราแนะนำให้ถอดฐานออกเลยวิธีการเปิดหมุนขวาหมุนขวาไปทางนี้คือเปิดเห็นไหมปิดก็แค่คลายออก อย่างนี้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดมันดูแบบเฮ้ยมันคลายออกมาจากน็อตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราคุยกับโรงงานแล้วโรงงานบอกว่าวิธีนี้แหละทุกคนทำไมถึงเลือกใช้ไฟตัวนี้เพราะว่าถ้าไม่ติดแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนฐานไม้แบบสี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่สวยเขาก็เลยแนะนำว่าต้องตัวนี้แหละถึงจะสวยแล้วก็กลืนกับลูกแก้วค่อนข้างดีแล้วก็ใช้งานง่ายเพียงแค่คลายกับไม่คลายทุกคนจะเห็นว่ามันดูเหมือนมันถูกคลายออกมันไม่หลุดนะทุกคนไม่ต้องกังวลคือมันไม่หลุดจะคลายมากกว่านี้ก็ไม่หลุดเนี่ย บางอันอาจจะแบบอุ้ยปิดยังไงก็ดูไม่สนิทสักทีต้องต้องคลายจนเยอะเหมือนมันจะหลุดออกมาอยู่แล้วแบบเนี้ยทุกคนมันไม่หลุดเนี่ยสบายใจได้ทุกคนมันไม่หลุดแล้วมันก็จะยังอยู่ในเลเวลของฐานซึ่งปลอดภัยสบายใจได้แน่นอนไร้กังวลหรือถ้าใครไม่สบายใจก็ไลน์ทักมาทางร้านได้เลยทันทีทางร้านพร้อมยินดีช่วยบริการดูแลอย่างเต็มที่แน่นอนวิธีการถอดฐานเหมือนเดิมปิดก็คือหมุนซ้ายใช่ไหมถอดฐานก็หมุนซ้ายแต่หมุนให้ให้หลุดออกมาเลย นี่หมุนให้หลุดออกมาปั๊บก็จะเป็นอย่างนี้ หมุนออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยก็คือจะมีตัวฝาครอบที่เป็นตัวคลายตัวเปิดตัวปิดของระบบไฟลูกแก้วแล้วก็เพียงแค่ดึงถ่านออกก็จะเหลือข้อแบบนี้วิธีการก็คือนำเขากลับไปใส่ไว้ข้างในลูกแก้วเหมือนเดิมเพราะเขาเป็นฝาครอบเพราะว่าในนี้มีแผ่นหลอดไฟ แอล อี ดี อยู่ถ้าทุกคนเห็นเป็นแผ่นสีส้มๆเล็กๆบางๆคนส่วนใหญ่เวลาเปิดจะคว่ำแล้วหมุนเปิดแบบนี้บางทีแผ่น แอล อี ดี อันเนี้ยมันอาจจะหลุดออกมาไม่ต้องตกใจใส่เขากลับเข้าไปก็คือให้ดูว่ามันจะมีเงินเงินแบบเนี้ยอันนี้คือด้านล่างด้านที่เขาจะต้องถูกตัวฐานเพื่อให้ไฟติดก็คือเอาด้านที่มันเหมือนเป็นหลอดไฟนูนๆพลาสติกนูนๆหน่อยเอาด้านนั้นใส่เข้าไปข้างในแล้วก็เอาแผ่นเหล็กแบบเนี้ยไว้ข้างนอกแล้วก็ค่อยเอาถ่านใส่หรือถ้าจะไม่ใช้ถ่านก็คือเอาฝาครอบไปเลยแล้วก็หมุนปิด จุ๊บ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  เพื่อปิดเขาเพื่อไม่ให้หลอดไฟหลุดออกมาแค่นั้นเองแล้วเราก็ตั้งเหมือนเดิมไม่มีไฟก็สามารถเพ่งในการปฏิบัติหรือตั้งไว้บนหิ้งพระไว้บนโต๊ะหมู่เป็นเหมือนพระที่ เราสามารถตั้ง
ไว้บูชา
ไว้บูชาดังนั้นนี้ก็เป็นลูกแก้วหลวงปู่แบบบิดฐาน แอล อี ดี นะจ๊ะไซส์หนึ่งร้อยมิลลิเมตรก็คือมิลลิเมตรหรือสิบเซนกล่องแบบ แอล อี ดี กับไม่ แอล อี ดี เป็นกล่องแบบเดียวกันขนาดเท่ากันดูข้างในกันดีกว่าหัวอยู่ข้างบนก็เปิดนะจ๊ะ เปิดมาก็จะเจอโฟมที่ทางโรงงานเขาเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยเปิดมาปั๊บ นี่ก็จะเห็นเลยว่า ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือเขาแยกกับฐานนั่นเองวิธีการก็คือให้หยิบฐานออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยก็หยิบฐานออกมาคือหยิบออกมาวางไว้เลย CHENYAA จะอยู่ข้างหน้าเพื่อให้ทุกคนไม่สับสนว่าเอ๊ะเราต้องวางด้านไหนดีนะแต่จริงๆมันก็เหมือนกันแหละแต่เราก็ทำให้ลูกค้าเห็นง่ายๆว่าเออตั้งด้านนี้เป็นด้านหน้าติดแบรนด์ CHENYAA ไว้ให้อย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เป็นแผ่นเหล็กอลูมิเนียมสีทองและนี่ก็คือฐานลูกแก้วขนาดหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะจ๊ะวิธีการหยิบลูกแก้วง่ายๆเหมือนกันวิธีการก็คือคว่ำเลยทุกคน ง่ายสุด นี่นี่คือลูกแก้วขนาดหนึ่งร้อยมิลลิเมตรหลังจากที่เราหยิบออกมาจากกล่องเรียบร้อยขนาดเท่ากันกับ แอล อี ดี แต่ว่าถ้าเราได้จับเราจะรู้สึกว่าใหญ่กว่าแต่จริงๆแล้วเขาเท่ากันเพราะเราวัดมาแล้วเรียบร้อยก็วิธีสังเกตก็คือหยิบลูกแก้วขึ้นมาก็คือให้ดูด้านที่เห็นหน้ารูปลักษณ์หลวงปู่อย่างชัดเจนทุกส่วนแบบนี้และชื่อพระพรหมปัญโญก็คือเราจะต้องอ่านได้อย่างชัดเจนสังเกตง่ายก็คือโลโก้ CHENYAA จะอยู่ด้านขวาโลโก้ CHENYAA จะอยู่บนยอหญิงคำว่าโยของหลวงปู่นั่นเองนี่คือด้านหน้าให้ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองหมุนให้ทุกคนดูนี่คือด้านล่าง จะเป็นแบบนี้ถ้าลูกค้าได้บูชาไปแล้วเราอยากให้ลูกค้าได้นั่งดูไม่ว่าจะเป็นแบบ แอล อี ดี หรือไม่ แอล อี ดี ก็ตามนะจ๊ะเป็นความพิเศษมากเหมือนภาพหน้าหลวงปู่จะหมุนตามเราทุกด้านที่เราหมุนลูกแก้วถ้าใครที่บูชาไปเราอยากทุกคนได้ลองดูนะเรารู้สึกว่ามันดู Amazing มากทุกคนเดี๋ยวเราจะลองหมุนให้ทุกคนดู ไปปั๊บ ปั๊บ ปั๊บทุกคนสังเกตที่ใบหน้าของหลวงปู่นะทุกคนนี่ปั๊บ
ความแปลกก็คือนี่คือนี่คือด้านหลังแล้วนะคะ
ใช่นี่คือด้านหลังตรงฝั่งตรงข้ามกับด้านหน้าแล้วนะทุกคนด้านหน้าตอนนี้มาอยู่ที่เรา นี่คือด้านหลังให้ทุกคนได้เห็นแต่ฟิลจะรู้สึกว่าเหมือนหลวงปู่ก็อยู่ฝั่งนู้นด้วยเหมือนกัน
เป็นว่า อือฮะใช่
นี่คือความ Amazing ที่ผู้บูชาไปก็สามารถไปนั่งดูกันได้นะคะทุกคน
ไปสังเกต
เราจะหมุนทุกคนดูต่อแล้วนะปั๊บ หมุนเลยชึบ ชึบ
กลับมาแล้ว
ชึบกลับมาแล้ว นี่
เหมือนหลวงปู่แค่หันซ้ายหันขวาเฉยๆอะ
ใช่เหมือนหลวงปู่แค่หันซ้ายหันขวาเฉยๆเลยอะ
แต่นี่คือเราหมุนรอบสามร้อยหกสิบองศา
ใช่แต่นี้เราหมุนร้อยสามร้อยหกสิบเลยนะทุกคนเรามาลองดูแบบวางบนฐานกันดีกว่านี่คือฐานจริงๆลูกค้าจะสามารถวางด้านไหนก็ได้ด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้แต่ว่าด้านนี้มีแท็กแบรนด์ของทางร้านอยู่แล้วก็มีความหมายที่ดีมีเลขโมที่เป็นมงคลเลขเลขทรัพย์แล้วก็ทางร้านเลือกใช้เป็นแผ่นเหล็กอลูมิเนียมสีทองก็คือสีแห่งความมั่นคงมั่งคั่งเป็นสีแห่งโชคลาภก็คือความหมายที่ดีก็ให้ลูกค้าบูชาไปก็ได้แต่สิ่งที่ดีนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะลองวางให้ทุกคนดู ปึ๊บ นี่ นี่เป็นแบบหนึ่งร้อยมิลลิเมตร แบบฐานธรรมดาซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าถังค่อนข้างสูงซึ่งฐานหนักกว่าลูกแก้วอีกนะแล้วรูที่เขาทำตื้นนิดนึงเหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้ไปเช็คไปชนอย่างแรงลูกแก้วจะไม่หลุดออกมาจากเบ้าแน่นอนเราลองพิสูจน์แล้วปลอดภัยสบายใจได้แล้วแต่คนชอบไม่ชอบฐานไฟ แอล อี ดี ก็บูชาตัวนี้ได้แต่ว่าข้อระวังก็คือหนักมากวางไว้ที่สูงๆหรือโต๊ะบอบบางหน่อยอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้นะคนต้องวางโต๊ะที่ค่อนข้างดูแข็งแรงแล้วก็อย่าไว้สูงมากเพราะว่าลูกแก้วมีสิทธิ์กับฐานมีสิทธิ์ตกลงมาแล้วก็เจ็บแล้วก็แตกได้นะจ๊ะมันจะอันตรายข้อดีก็คือสามารถหยิบลูกแก้วออกมาได้เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูแต่ว่าเราไม่ค่อยแนะนำให้หมุนเล่นเท่าไหร่นะเพราะว่าสามารถหลุดออกมาได้เรามาระวังนิดนึงลองหมุนนะ
อือฮึ
หมุนเบาๆก็พอ
นี่
หมุนนิดนึงชึบ โอเค นี่คือลูกแก้วจักรพรรดิรูปลักษณ์หลวงปู่ดูขนาดหนึ่งร้อยมิลลิเมตรหรือสิบเซนติเมตรเรามีทั้งสองแบบก็คือแบบฐาน แอล อี ดี กับไม่ แอล อี ดี และนี่คือไซส์ต่อไปคือไซส์กลางหรือไซส์แปดสิบมิลลิเมตรนะจ๊ะ อย่างที่บอกเหมือนเดิมดูสติกเกอร์เป็นหลักสติกเกอร์อยู่ฝั่งไหนให้ยึดฝั่งนั้นเป็นหลักไม่ต้องซีเรียสว่าจะเปิดฝั่งซ้ายแบบนี้จะเปิดกล่องฝั่งซ้ายหรือเปิดกล่องฝั่งขวา แบบนี้ให้ยึดสติกเกอร์เป็นหลักโอเคงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าอันนี้แก้วขนาดแปดสิบมิลลิเมตรเปิดขึ้นมาจะมีโฟมเหมือนเดิม และนี่คือแบบเป็น แอล อี ดี นะทุกคนเหมือนเดิมเลยวิธีการแต่ลูกเล็กหยิบง่ายจะหยิบแบบไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยดันฐานขึ้นมาเลยง่ายที่สุดดันฐานขึ้นมาเพราะอย่างแบบใหญ่เราก็แนะนำให้ทุกคนพุชลูกแก้วและดันฐานถ้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะเราจะไม่ต้องกลัวว่าเราจะหลุดมือจากลูกแก้วไหมเพราะลูกแก้วมันกลมใช่ไหมทุกคนดังนั้นทุกคนยึดฐานจับฐานเป็นหลักแล้วหยิบขึ้นมานี่คือขนาด แปดสิบมิลลิเมตร เราจะเอาให้เทียบกับหนึ่งร้อยได้เลยทุกคนนี่ นี่คือไซส์หนึ่งร้อย นี่คือไซส์แปดสิบสักสองข้อได้นะเล็กลงมาในระดับหนึ่งอันนี้ก็คือลูกแก้วนี้จะใหญ่กว่ากำมือเราใช่ไหมทุกคนอันนี้ก็คือเหมือนไซส์พอดีกำมือเราเลยแต่คุณภาพงานรูปลักษณ์หลวงปู่ชื่อหลวงปู่แล้วก็โลโก้ของร้านยังคงความคมชัดอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเกรดคุณภาพของคริสตัลของแก้วฐานทุกอย่างก็คือคุณภาพเดียวกันเป็นเกรดเดียวกันแสงสีก็คือคมชัดทุกชิ้นงานแน่นอนแต่ถ้าไม่ชัดเรามีฐาน spare ไปให้ทุกคนเรียบร้อยทุกคนสามารถเปลี่ยนเองได้อย่างกล่องเมื่อกี้เปิดด้านขวาของทุกคนดังนั้นแต่ละแบบแต่ละกล่องอาจจะเป็นฐาน แอล อี ดี เปิดด้านซ้ายก็มีนะไม่ต้องซีเรียสด้านยึดสติกเกอร์เป็นหลักแล้วเปิดพอเปิดมาปุ๊บก็จะเจอแผ่นโฟมเหมือนเดิมหยิบแผ่นโฟมออก แล้วก็นี่จะเป็นฐานและนี่คือลูกแก้วหยิบฐานออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยแท็กร้านจะอยู่ข้างหน้าและนี่คือด้านหน้าให้ทุกคนวางลูกแก้วไว้บนนี้แล้วก็หันด้านนี้ออกเป็นด้านหน้าเพื่อจะได้ไม่ต้องสับสนแต่ถ้าใครไม่อยากเห็นชื่อร้านทุกคนก็หมุนแค่นี้เลยทุกคนสบายๆแล้วก็หยิบลูกแก้วก็คือเหมือนเดิม ดีสุดคว่ำเลยคว่ำ ไปอย่างนี้ปั๊บนี่ นี่คือลูกแก้วขนาด แปดสิบมิลลิเมตร แบบฐานธรรมดาไม่ใช่ฐานมีไฟนำลูกแก้วหลวงปู่วาง จิ๊บ ก็จะดูสวยงามไม่ใหญ่เทอะทะกำลังดีโอเคนี่ก็คือลูกแก้วแบบฐานไม่มีไฟกับฐานมีไฟ คือลูกแก้วไซส์เล็กเป็นชิ้นสุดท้ายในขนาดสามไซส์ที่เราบอกนี่คือไซส์ ห้าสิบมิลลิเมตร หรือห้าเซนติเมตรเหมือนเดิมยึดสติกเกอร์เป็นหลัก นี่อันนี้จะเป็นตัวฐานธรรมดาซึ่งฐานจะค่อนข้างดูเหมือนขนาดไซส์แปดสิบแต่ว่าขนาดไม่เท่ากันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาให้ทุกคนดูนี่คืออันนี้คือขนาดแปดสิบและนี่คือขนาดห้าสิบ นี่โอ้ไซส์นี้เป็นขนาดไซส์ห้าเซนติเมตรก็คือเป็นไซส์กระทัดรัดสามารถนำไปไว้ในรถก็ได้หิ้งพระก็ได้หิ้งพระที่อยู่ติดกับผนังสำหรับคนที่พื้นที่น้อยๆที่ไม่ได้มีห้องพระและนี่คือการเปรียบเทียบระหว่างลูกกอล์ฟกับลูกขนาดห้าสิบมิลลิเมตรซึ่งไม่ได้ใหญ่กว่ากันเท่าไหร่เลยนะ ทุกคนสามารถบูชาและสามารถจับกรรมก็ได้จับกรรมภาวนาก็ได้หรือจะนำไปตั้งบูชาก็ได้หรือจะนำไว้เพ่งดูในการปฏิบัติก็ทำได้เช่นกันซึ่งเป็นไซส์ที่เล็กกระทัดรัดกำลังดีแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากลูกนี้ถ้าบูชาแก้วจักรพรรดิรูปลักษณ์หลวงปู่ดูขนาด ห้าสิบมิลลิเมตร หรือห้าเซนติเมตรในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาทถ้ามาพร้อมฐาน ก็คือตั้งบนฐานเลยอู้น่ารักกำลังดีเลยนะดูสิ และนี่คือขนาด ห้าสิบมิลลิเมตร แบบฐาน แอล อี ดี เหมือนเดิมจับฐานเป็นหลัก โฮฐานขึ้นมาดีที่สุดและปลอดภัยที่สุด การเปิดก็คือเหมือนเดิมเลยทุกคนก็คือหมุนเข้าไป หมุนไม่ต้องสุดก็ได้นะ บางทีสุดแล้วมันแน่นไปแล้วไฟมันจะอ่อนกว่าด้วยซ้ำคือเราทำให้ดูนะ ถ้าหมุนสุดบางทีคือไฟมันจะดูอ่อนมากๆ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะทุกคน แนะนำก็คือไม่ต้องหมุนสุดอะ แค่หมุนแบบแบบในระดับหนึ่งแบบจึ๊กให้ดูไฟมันติดอะ สว่างสุดเลยเนี่ยแบบสว่างแบบ แสงแรงมากอะนี่ก็เพื่อความสวยงาม ซึ่งคุณภาพงานคุณภาพทุกอย่างเหมือนเดิม ภาพหลวงปู่ รูปลักษณ์หลวงปู่ ชื่อหลวงปู่ โลโก้ร้านก็คือยังคงความชัด เหมาะกับการไปได้ทุกที่ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆ สามารถปฏิบัติก็คือ กำลูกแก้วก็ได้ หรือจะจับตรงฐานไว้ก็ได้เหมือนกัน หรือสามารถนำไปถวาย พระวางไว้บนโต๊ะหมู่หิ้งพระปลอดภัยสบายใจเลย เพราะว่าเขาไม่ได้หลุดออกมาจากฐานให้ต้องเป็นกังวล วิธีการปิดก็คือเหมือนเดิมนะทุกคนคลายออกหมุนซ้ายบางทีเราค่าราคานิดเดียวบางทีไฟมันยังดูติดๆไม่ต้องกังวลนะคลายนิดนึงก็ได้ทุกคนมันไม่หลุดออกมาแน่นอนสบายใจได้แค่นี้เองตึ๊ดง ก็คือถ้าเป็น แอล อี ดี ก็คือความแข็งแรงเขาไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะหลุดจะหล่นออกมา น้ำหนักก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ แบบนี้เรากลับรู้สึกว่าแบบนี้หนักกว่า และนี่คือลูกแก้วจักรพรรดิรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่มีทั้งหมดสามไซส์ ก็คือไซส์หนึ่งร้อย ไซส์แปดสิบ และไซส์ห้าสิบ ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่หนึ่งร้อยมิลลิเมตร ทั้งแบบฐาน แอล อี ดี และฐานธรรมดา ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบหก บาท ไซส์กลาง แปดสิบมิลลิเมตร ราคา สองพันเก้าสิบหก บาท ส่วนไซส์เล็ก ห้าสิบมิลลิเมตร ฐานธรรมดาและฐานไฟ แอล อี ดี ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท ถ้าซื้อลูกแก้วนี้เรามีของแถม นั่นก็คือ ก็คือถ้าคุณบูชาไป นี่คือเซตปกติ ถ้าบูชาลูกแก้วก็คือจะได้ใบการอธิษฐานในการอธิษฐานลูกแก้วว่าต้องอธิษฐานอย่างไร แล้วก็เราจะแจก เป็นรูปหลวงปู่ขนาดสี่คูณหกนิ้ว ให้ทุกคนไว้ใช้นั่งปฏิบัติไว้ใส่กรอบก็ได้ ไว้เพื่อปฏิบัติเวลาสวดมนต์ แล้วก็เราได้จัดทำเป็นบทสวดมนต์ คาถาพระมหาจักรพรรดิก็จะมีวิธีการสวดมนต์ต่างๆ เผื่อใครที่ยังไม่เคยสวดก็สามารถอ่านตามบทสวดที่เราแจกไปด้วยได้นะจ๊ะ จริงๆเรามีสองภาพก็คือเป็นภาพหลวงปู่นั่งปฏิบัติ แต่เราจะสุ่มแจกนะ แบบไหนแบบหนึ่งก็คือแจกไปชุดละใบหรือจะเป็นภาพหลวงปู่นั่งคอยลูกหลาน เรามีสองภาพ แล้วเราก็จะมี ถ่าน ถ้าใครที่สั่งเป็นถ่าน แอล อี ดี เราจะแถมถ่านเผื่อถ่านหมดลูกค้าก็จะได้ยังสามารถเปลี่ยนถ่านได้ แล้วก็มีนี่ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างก็คือก็คือเป็นพระผงจากวัดถ้ำเมืองนะที่เราไปบูชามาของหลวงตามาที่หลวงตามาท่านทำก็จะมีสุ่มกันไปในหลายๆแบบเราจะแจกชุดละสามองค์บูชาอะไรก็ตามแบบไหนก็ตามไซส์ไหนก็ตามก็คือจะมีแจกพระผงจากวัดถ้ำเมืองนะที่หลวงตามาท่านทำซึ่งสรรพคุณก็คือได้หลายอย่างมากเลยทุกคนถ้าใครติดตามอยากรู้ข้อมูลก็เข้าไปดูที่ YouTube ของหลวงตามาที่ชื่อว่าวัดถ้ำเมืองนะทาง Facebook กับ YouTube ทุกคนสามารถนำไปทำน้ำมนต์ดื่มได้ล้างให้สะอาดตากให้แห้งแป๊บหนึ่งแล้วก็นำไปใส่ในแกลลอนน้ำดื่มที่เราดื่มกินทุกวันเราก็จะแถมวิธีการอธิษฐานจิตในการทำน้ำมนต์ด้วยก็ถ้าใครศรัทธาใครอยากได้ก็บูชาแล้วเราก็จะแถมด้วยในเซ็ตนะจ๊ะนี่คือเซ็ตปกติที่เราแถมก็คือมีพระผงมีรูปหลวงปู่แล้วก็มีถ่านหนึ่งชุดสำหรับเฉพาะคนที่บูชาเป็นฐานไฟ แอล อี ดี นะแล้วก็มีบทสวดมนต์อีกหนึ่งอย่างแล้วก็มีใบอธิษฐานจิตในการบูชาลูกแก้วแล้วก็ใบการทำน้ำมนต์ด้วยพระผงหลวงตามานะจ๊ะก็คือบูชานี้ก็ได้ทั้งเซตแบบนี้นี่ก็คือในเป็นเซตที่ทาง CHENYAA จัดขึ้นมาแต่เดี๋ยวก่อนคุณบูชาลูกแก้วหลวงปู่ทั้งสามไซส์ไม่ว่าจะแบบไหนฐานไหนไซส์ไหนก็ตามเราได้จัดราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษซึ่งมีจำนวนจำกัดชุดนี้คุณได้ทั้งหมดอยู่แล้วแต่คุณจะได้สินค้าอื่นเพิ่มเติมโดยที่คุณไม่ต้องซื้อนั่นก็คือชุด Grand Opening Set สินค้าชิ้นที่หนึ่งถ่านเราจะแถมอยู่แล้วซึ่งถ่านเนี่ยมีมูลค่าหกสิบบาทแต่เดี๋ยวก่อนมีสิ่งพิเศษที่หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ นั่นก็คือแต่แต่นี่เป็น สินค้าที่ CHENYAA ไม่ได้ทำมาขายแต่ CHENYAA ทำมาแจกลูกค้าเฉพาะเซ็ต Grand Opening เท่านั้นนั่นก็คือเป็นพวงกุญแจนี่ก็มีเหมือนกันเป็นโฟมใส่มาให้เป็นพวงกุญแจนะโมพุทธายะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นั่นเองซึ่งมูลค่าสามร้อยเก้าสิบหกบาทสามารถแขวนไว้กับพวงกุญแจก็ได้แขวนไว้หน้ารถยังไงก็ได้จะเอาไว้กำอธิษฐานสวดมนต์ก็ได้เหมือนกันแถมความ special นั่นก็คือสามารถเปิดไฟได้เป็นไฟ แอล อี ดี เลยไม่ว่าจะบูชาเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่คุณจะได้พวงกุญแจนะโมพุทธายะเหมือนกันวิธีการเปิดเหมือนกันเลยทุกคนหมุนหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาปุ๊บนี่ เห็นไหมทุกคนมีไฟ แล้วก็จะมี word ที่เขียนว่านะโมพุทธายะพร้อมกับโลโก้ของทาง CHENYAA อยู่ด้วยไม่ใช้ก็แค่คลายออกหมุนซ้าย นิดเดียวกรุ๊ปเดียวเห็นไหมกรุ๊ปเดียวดับเลยไขนิดนึงก็ได้ไม่มีทางหลุด ไม่มีทางหลุดแน่นอนสบายใจได้สวยงามเป็นของฝากพกติดตัวก็ได้นี่ไม่ใช่ไฮไลท์นี่ว่า special แล้วยังทุกคนยังไฮไลท์อยู่ตรงนี้นี่คือ product ชิ้นที่สองที่ทาง CHENYAA ทำขึ้นมาซึ่งมีให้ทุกคนบูชาแยกด้วยนะในราคาแปดร้อยเก้าสิบหกบาทชื่อ product ก็คือกำไลหินมงคลพลังจักรวาลบวกเหรียญพระแก้วทิพย์รูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ที่เราทำขึ้นมานั่นเองนี่และไฮไลท์ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นทุกคนบอกเลยว่า CHENYAA ใช้ของดีจริงๆแกะปึ๊บ อืมแน่นหนาดีมาก นี่ นี่คือกำไลลูกประคำหินมงคลพลังจักรวาล นี่คือสุริยะจักรวาลที่เราทำมาก็คือเหมือนได้รับพลังจักรวาล และหินแต่ละชนิดก็มีความหมายที่แตกต่างกัน แล้วก็เป็นความหมายที่ดีๆ ที่เราคัดเลือกมาแล้ว ข้อนี้เป็นข้อเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้า เราก็ได้ทำเป็นแท็กแบรนด์ อย่างลูกแก้วเราก็จะมีเป็นแท็กสีทองใช่ไหมทุกคน เป็นสติกเกอร์ที่เป็นโลโก้ ก็จะมีแท็กแบรนด์ที่เป็นโลโก้ของทางร้าน แล้วก็มีเลขมงคลเรียกทรัพย์เพื่อให้ลูกค้าที่ได้สวมใส่ได้เรียกทรัพย์เรียกโชคมาสู่ตัวลูกค้าทุกท่านเองเช่นกันนะจ๊ะ และนี่ก็คือไฮไลท์ของเรา พระแก้วทิพย์ที่มีรูปลักษณ์ของหลวงปู่เหมือนกับในลูกแก้วทั้งสามไซส์เลย มาอยู่ที่ข้อมือของคุณลูกค้าทุกท่านที่คุณลูกค้าสามารถจับภาวนาทำกรรมฐาน และพกติดตัวและใส่ติดตัวได้ทุกที่ เพราะว่าสวมใส่ไปได้ทุกที่ทุกเวลา อย่างคุณแม่เราก็ใส่ติดตัวตลอดเวลาไปข้างนอกไปตลาดไปห้างคุณแม่ก็จะกำเหรียญพระแก้วทิพย์ของหลวงปู่ไว้อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยทุกคนคือกำสวดบทพระมหาจักรพรรดิได้เรื่อยๆ การกำพระในศาสตร์ของหลวงปู่ก็คือเป็นการเหมือนได้ปรับธาตุในร่างกายเราไปในตัวลูกค้าบูชาลูกแก้วได้กำไล ได้พวงกุญแจไปเลยพิเศษสุดๆ ถ้าลูกค้าอยากจะได้ของชุด special นี้ต้องรีบทักร้าน เพราะว่าหลังจากนี้ถ้าหมดแล้วเราก็จะจัดจำหน่ายเป็นธรรมดา แต่เราก็จะจัดโปรแต่สินค้าก็จะหมุนเปลี่ยนกันไปไม่เหมือนกัน ที่เป็น signature ของทาง CHENYAA เท่านั้น และ CHENYAA ก็จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีตัวแทนจำหน่าย ขายผ่านทางช่องทาง add ไลน์ CHENYAA มี Facebook แล้วก็ IG สามารถทักมาได้ทุกช่องทาง ดังนั้นถ้าทุกคนไปเจอจากที่อื่น เราไม่ทราบ ไม่ใช่ของเรา ของเราขายผ่าน add ไลน์ CHENYAA เจ้าเดียว เดี๋ยวเปิดให้ดู คือ เวลาเราแกะสมมติว่าเราจะเปลี่ยนฐานปุ๊บ เราคลายออกมาปุ๊บ บางทีไฟ แอล อี ดี ตัวเนี้ยเขาจะหลุดออกมา ไม่ต้องตกใจนะทุกคน เราถามโรงงานไปแล้วโรงงานบอก ไม่ต้องตกใจ normal อะไรเงี้ย วิธีการก็คือให้ดูที่เป็นตัว แอล อี ดี เป็น curve คือด้านหลอดไฟนะทุกคน ให้เอาด้านเนี้ยใส่กลับเข้าไป แค่นั้นเอง เอาด้านเงินเนี่ยออก เอาด้าน curve แบบนี้ใส่เข้าไปข้างใน จุ๊บนี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือปกติทุกคนไม่ต้องตกใจ มันหลุดได้เพราะว่าเขาไม่ได้ติดกาวมาทุกคน มาถึงวิธีการเปลี่ยนฐานกันนะจ๊ะ วิธีการก็คือเอาลูกแก้วคว่ำไว้ก่อนเราอย่าเพิ่งถอดออก เราก็แค่คลายคลายออกนี่เราก็หยิบออกมา หลอดไฟก็จะยังอยู่เหมือนเดิม ไม่หลุดไม่วุ่นวายแน่นอน นี่เราก็แค่หยิบฐานออกมา เราจะทำไว้เลยว่าฟรีสำหรับลูกแก้ว เราคว่ำไว้ละ แล้วก็เอาฐานเราเนี่ยเรียงลงไป เอาด้านที่เป็นยางสีดำแบบนี้ คว่ำลงไปก็คือให้วางฐานลงไปลักษณะแบบนี้เอาด้านที่เป็นตัว Word หนังสือตัวบวกเนี่ยขึ้นก็คือใส่ลงไปเลยปุ๊บแล้วก็คว่ำลงไป นี่ แล้วไฟก็จะติด เหมือนเดิมเลยทุกคนนี่ ตอนนี้บ้านสว่างมากนะมันก็อาจจะแสงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ถ้าเปิดตอนกลางคืนก็คือวูบวาบอย่างแน่นอนแต่ถ้าใครที่ไม่คิดว่าจะใช้ไฟมันเปลืองไฟมันเปลืองถ่านก็เอาถ่านออกเลยวิธีการเปลี่ยนถ่านของพวงกุญแจนะโมพุทธายะและเราก็จะแถมถ่าน ให้ทุกคนได้เปลี่ยนเช่นกันมูลค่าหกสิบบาทเหมือนเดิมทุกคน หมุนซ้ายคลาย ตัวไปที่เป็นตัวพวงกุญแจตัวฝาปิดออกคลายคลายปุ๊บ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  นี่คลายออกมาปั๊บถ่านก็จะอยู่ที่ฝาแบบนี้ หลอดไฟก็จะได้ไม่หลุดยุ่งยากออกมานะจ๊ะทุกคนเป็นปัญหาทุกคนโมโหเสร็จแล้วปั๊บทุกคนก็คือดึงถ่านออกโอเคได้แล้วปุ๊บให้เราทำกันมันจะมีจุกยางอยู่เราก็ดึงจุกยางอันเก่าออกเพื่อที่เราจะเอาเก็บไว้เป็นตัวดันไฟวิธีการก็คือได้ถ่านออกไปปั๊บให้แกะยางใส่ไว้ก่อนนี่ถ้าถ่านดีนะทุกคนแตะปุ๊บโหย สว่างสดๆเรียงลงไปเลยก็ได้สามก้อนอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ฝาปิดเข้าไป แล้วก็หมุนปิดเหมือนเดิมหมุนขวา ต่อขึ้นนี่ ปุ๊บก็จะติดเลย เรียบร้อยทุกคนก็จะมีพวงกุญแจใช้ใหม่เหมือนเดิมแสงเข้มเหมือนเดิมเลยเขียนว่านะโมพุทธายะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ปิดเหมือนเดิมหมุนซ้ายนะทุกคน หมุนซ้ายจุ๊บจุ๊บหนึ่งมันก็จะปิดแค่นี้เองนี่คือวิธีการเปลี่ยนฐานของพวงกุญแจนะโมพุทธายะนั่นเอง
และได้ส่วนหนึ่งจากการที่เราได้ให้ทุกคนบูชาวัตถุมงคลจากทาง CHENYAA เราเราจะหักส่วนนั้นเอามาไว้ทำบุญเพื่อถวายหลวงปู่ดู่และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะก็ถือว่าเป็นการ
ทำบุญไปด้วยกัน
บูชาแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยใช่ค่ะ
ร่วมกันทำบุญถวายหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญไปด้วยกันนะคะ
และรวมไปถึงกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะคะสาธุค่ะใช่ค่ะ
ใช่กับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วก็ มีคำถามอะไรอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมยังไม่ซื้อก็ได้แต่ว่ามาขอพูดคุยไว้ก่อน
อือฮึอยากหาข้อมูลอือฮึ
อยากปรึกษาอยากจะมาถามไถ่ก็ทักมาที่ ไลน์ CHENYAA หรือว่าทางเพจของ CHENYAA Facebook IG ของ CHENYAA ได้นะคะ
ใช่ค่ะอือฮึ
เพราะว่าก็มีลูกค้าหลายท่านก็ซื้อยกเซตแล้วเขาก็แบบโอ้ดีจัง
อืม
ได้ของไปแล้วก็แบบก็ชมเราด้วยแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะคะแบบแพ็คดีมากแพ็คของสวยมากประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็
ขอบคุณนะคะ อือฮึ
happy ตรงที่เป็นหลวงปู่ดู่แล้วก็ได้ปฏิบัติตามศาสตร์อย่างที่เราตั้งใจว่าเราอยากจะเผยแพร่ช่วยงานหลวงปู่แล้วก็เผยแพร่ศาสตร์หลวงปู่ไปความตั้งใจของ CHENYAA ก็คือแพร่ไปทั่วโลกค่ะทุกคนจะทำให้ดีที่สุดค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
ร่วมงานช่วยกันกับครูบีนะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงเก้าค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะ สิ่งใดที่ทางเราสองคนและทาง CHENYAA ได้กระทำได้ล่วงเกินหรือได้พูดไม่ถูกไม่ควรที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อองค์หลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านและคนดูทุกท่านค่ะทุกคนถ้าเราทำอะไรที่ผิดพลาดไปทางเราก็ขอขมา
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วทุกคนทุกท่านด้วยนะคะก็
ขอมาขอโทษนะคะติชมได้นะคะทาง CHENYAA ทางจ๋ากับจินนี่ก็จะปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องมีอะไรแนะนำเป็นข้อมูลเก็บความรู้ที่จ๋าไม่รู้จินนี่ไม่รู้ก็แนะนำมาได้จ๋ากับจินนี่ก็จะนำไปปรับใช้ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ขอขมาขอโทษนะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
ใครๆก็ทำได้จะพยายามอัปเดตให้ได้มากกว่าปกติของช่อง
อือฮึ
CHENYAA
ให้ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ
ใช่ค่ะยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ใครสนใจสั่งซื้อบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญทำบุญร่วมกันกับทาง CHENYAA ก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเราจะพุทลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะคะถ้าเป็นไลน์ก็คลิกเข้าไปก็จะเป็นรูป pop-up ขึ้นมาจะเป็น คิวอาร์
คิว อาร์ code ก็สแกนหรือถ้าสแกนยุ่งยากก็เข้าไปที่
code ให้เราสแกนจะในเฟซอ่าฮะ
ad นะคะ เข้าไปที่แอป ไลน์ แล้วก็คลิก ad ad เดี๋ยวให้จินนี่ทำคลิปสั้นให้ดูก็ได้เป็นคลิก
อือฮึ
ad แล้วก็เขียนว่า at ตัว at แล้วก็ C H E N Y A A CHENYAA นะคะ ก็เจอเลยโลโก้ร้านจะขึ้นมาแล้วก็ add มาทักพูดคุยกับทางร้านสั่งซื้อสินค้าได้
ใช่ค่ะ
หรือถ้าใครสนใจอยากจะคลิกสั่งซื้อผ่านเว็บเลย ก็คลิกตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ CHENYAA ก็พูดเยอะไปเลยนะเทปนี้ก็
ขอ ใช่ค่ะก็ฝาก ขอฝากด้วยนะคะทุกคนก็
ขอฝากด้วยนะคะทุกคน
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาธุนะคะ
บ๊ายบาย สาธุค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน